เหลี่ยม อ่ะโอเคสี่เหลี่ยมแล้วนะอ่ะสี่เหลี่ยมโอเคค่ะ ฉะนั้น เราได้เรียนรู้อริยสัจข้อที่สามแล้ว นะคะเราจะมาเนาะข้อที่หนึ่งก็คือความทุกข์นะคะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะมาฟังข่าวดีละ ในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธนะคะเป็นพุทธสาวกเนี่ยทั้งสิ้น นะ คุณก็จะต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้นะคะ ในคืนนั้นนะคะ คุณต้องรู้อีกด้วยว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยในฐานะที่เป็นพระโพธิสัตว์ ในฐานะที่เป็นพระโพธิสัตว์นะคะในขณะที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านทุกข์มากนะ ท่านทุกข์มากเลยอ่ะ โดยเฉพาะในคืนที่ท่านออกจากวังอ่ะที่คืนนั้นน่ะภรรยาคือพระนางพิมพานะคะคลอดลูกลาราหุล นะคะ คืนนั้นน่ะก่อนที่จะออกจากโอ้ยท่านทุกข์อย่างมหันต์เลยนะคะเข้าไปแตะเนื้อต้องตัวนะคะลูกเมียก็ยังไม่ได้เพราะรู้ว่าแค่ไปแตะเนื้อต้องตัวนะคะตัวเองก็จะต้องติดกับดักนะคะก็เลย ต้องเรียกชนะมาเดี๋ยวนี้เลยมามามาเอากัณฐกะมาเราต้องออกจากวังคืนนี้ไปต้องคืนนี้เลยถ้าไม่คืนนี้เนี่ยนะเราคงออกไม่ได้แน่ฉะนั้นในฐานะของผู้ชายคนหนึ่งที่รักลูกรักเมียนะคะมีความรับผิดชอบนะคะท่านต้องทุกข์มากแล้วหลังจากนั้นพอออกมาแล้วไปเจอครูบาอาจารย์ นะคะอาราดาบทอุทกดาบสนั่นก็ทุกข์อีกหกปีเนี่ยนะคะทรมานตัวเองจนใกล้ตายฉะนั้นขอให้รู้ว่าท่านรู้จักสภาวะของอริยสัจข้อทุกข์น่ะดีแล้วพอมาถึง ในคืนวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ เพ็ญเดือนหก ด้วยบารมีที่ท่านสร้างมาถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปนะคะอย่าคิดว่าโอ้โหยี่สิบอสงไขยเนี่ยจึกเดียวอสงไขยนี่มันนานมากคุณ นานมาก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 ยกกำลังล้านเลยนะคะฉะนั้นจากบารมีที่สร้างมาเนี่ยยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปตรงนี้เนี่ย ท่านก็เลยได้ ตรัสรู้ฉะนั้นในคืนวันที่ท่านตรัสรู้เนี่ยท่านได้เปลี่ยนชีวิตเนี่ยท่านเห็นดังนี้แล้วก็มาเจอสภาวะอันนี้ซึ่งเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง เป็นประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์หมายความว่าเป็นประสบการณ์ข้างในใจของท่านที่ท่านเห็นจริงๆเห็นจะจะตรงๆเลยนะคะพอท่านเห็นสภาวะนี้แล้วอะ ท่านฟันธงเลยหลังจากที่รู้เรื่องนี้เนี่ยมานานพอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ท่านฟันธงเลยท่านพูดกับตัวเองว่านี่แหละใช่แล้ว นี่แหละสภาวะนี้นี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ล้วนต้องการเหมือนกันหมด นะคะแต่ประสบการณ์นี้มันไม่มีชื่อ แต่ท่านจำเป็นจะต้องสื่อสารมันแค่ประสบการณ์ เข้าใจไหมมันแค่ประสบการณ์เนี่ยนะคะเหมือนดั้งเดิมเนี่ยไอ้ไอ้อะไรเนี่ยจะเอาอะไรสักอย่างนึงนะคะตัวนี้เพียวๆเนี่ยนะคะดั้งเดิมมันไม่มีชื่ออะไรหรอก ถ้าเด็กเนี่ยมาก็ก็เห็นเฉยๆแต่พอผู้ใหญ่เนี่ยนะคะมาถึงเนี่ยอยากที่จะบอกเด็กอ่านี่เขาเรียกน้องไก่นะลูกน้องไก่เขาทำเสียงอย่างนี้ได้ เข้าใจไหม โดยสภาวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะข้างใน สภาวะข้างในมันไม่มีชื่อเรียกมันมีแค่นี้เองสงบเงียบ นะคะแล้วท่านก็รู้เลยว่านี่แหละนี่แหละคือคำตอบฉะนั้นเราจะต้องบอกคนไอ้การบอกคนตรงนี้นี่แหละ ภาษาจึงถูกสร้างขึ้นมานะคะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านเนี่ยเรียกนะคะท่านใช้คำว่านิโรธะนิโรธ นิโรธก็หมายความว่าความทุกข์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันดับหายไปละ มันดับไปละหรือเรียกว่าดับทุกข์ ฉะนั้นพอท่านเห็นสภาวะนี้นะคะท่านก็เลยเนี่ย นะคะบรรยายสภาวะนี้เนี่ยออกมา ออกมา ให้คนเนี่ยพอรู้เนี่ยว่าประสบการณ์ของท่านจริงๆคืออะไร ฉะนั้นท่านจึงเนี่ยอธิบายนะคะใช้ภาษาเนี่ยบรรยายสภาวะของความนิ่งตรงนี้ว่า สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะคะนี่คือจะเรียกว่าคำจำกัดความก็ได้หรือคำอธิบายต่อสภาวะที่ท่านได้เข้าถึงที่มันไม่มีชื่อในตัวมันเอง นะคะ ซึ่งต่อมาท่านเรียกว่านิพพานฉะนั้นเราใช้หลักตรรกะนะคะที่จริงเนี่ยมันต้องมีเดี๋ยวอีกส่วนนึงหายไปไหนอ่ะมันมีอีกประโยคนึงแต่ไม่เป็นไรเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้นิพพานเราเอาหลักตรรกะมาใช้นะคะก็คือว่านิพพานก็คือความสงบคือวิมุตติสุข ใช่ไหมนะคะนี่เป็นประโยคที่ท่านพยายามที่จะให้คนเนี่ยรู้ก่อนว่ามันมีประสบการณ์หนึ่งมันมีสภาวะหนึ่งข้างในใจของเราที่มันตรงกันข้ามกับสภาวะทุกข์เนี่ยอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วสภาวะนั้นต่อมาท่านเรียกนิโรธบ้างเรียกนิพพานบ้าง โอเคเข้าใจนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ค้นพบในคืนที่ท่านตรัสรู้ นะในคืนวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะเมื่อ สองพันหกร้อย ปีผ่านมาแล้วนะคะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะมาทำสิ่งนี้ ฉะนั้นขณะนี้นะคะคำพูดเนี่ยสองประโยคนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวหนังสือที่อยู่บนจอ ยังไม่ใช่ของจริงนะคะ จะเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบเป็นแผนที่ก็ได้ เป็นแผนที่ก็ได้ที่ท่านเนี่ยบอกเราว่ามันมีสภาวะหนึ่งนะคะที่มันสงบมากแล้วที่จะนะที่มันเป็นสุขอย่างยิ่งเลยไม่ต้องไปหาอะไรอีกแล้วที่จะสุขยิ่งกว่าความสงบนี้ไม่มีแต่เอ๊ะความสงบคืออะไรแล้วนิพพานคืออะไรแล้วมันสุขเนี่ยมันสุขอะไรยังไงตอนนี้เรายังไม่รู้เรารู้แค่ตัวหนังสือโอเคนะเรารู้แค่ตัวหนังสือฉะนั้น ต่อจากนี้ไปเราจะมาทำตัวหนังสือเหล่านี้ให้มันกลายเป็นของจริงข้างในใจของเรา เข้าใจตามนะคะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะช่วยคุณเนี่ย <coughs> ทำตัวหนังสือเหล่านี้ให้กลายเป็นของจริงข้างใน ข้างในใจของพวกคุณทุกคนน่ะก็คือคุณต้องฟังแล้วก็ทำตามเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติแต่สรุปง่ายๆให้คุณรู้ก่อนว่านิพพานก็คือความสงบนิพพานก็คือวิมุตติสุขแต่สงบสงบยังไงวิมุตติสุขสุขยังไงที่มันเป็นนิพพานเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายในขณะที่คุณปฏิบัติฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันก็จะต้องมีคำถามในขณะที่คุณปฏิบัตินะเดี๋ยวดิฉันก็จะถามคุณด้วยโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้ภาพนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะขณะนี้พวกเราขณะนี้พวกเรานะคะอยู่ที่จุดกอไก่จุดกอไก่ก็คืออะไรคะช่วยอ่านหน่อยค่ะ
กลุ้มใจ
กลุ้มใจ
เครียด
เครียด
เป็นห่วง กังวลเหงา
กังวลเหงา
โกรธอิจฉากลัว
โกรธอิจฉากลัว ขาดความมั่นใจนะคะฉะนั้นกอไก่เนี่ยเป็นอริยสัจข้อไหนคะ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อหนึ่งนะคะเป็นอริยสัจข้อที่หนึ่งก็คือทุกข์นะคะและเราก็ทีนี้เนี่ยก็รู้เนี่ยจากพระพุทธเจ้าแล้วว่าเป็นอย่างนี้มีสภาวะหนึ่งนะคะที่จุดขอไข่ที่จะช่วยเรานะคะหายกลุ้มใจหายเครียดเป็นสุขสงบมั่นใจไม่ทุกข์ก็คือสภาวะนี้ขอไข่นะคะฉะนั้นสภาวะขอไข่นี่คืออริยสัจข้อที่ข้อที่สามคือข้อที่สามนะคะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าเราจะมีการเดินทางเดินทางจากจุดกอไก่ที่กลุ้มใจไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจโอเคนะคะแต่นี่เป็นการเดินทางของตัวกายหรือตัวใจคะตัวใจนะความพิเศษของพระพุทธเจ้านะคะอยู่ในแง่นี้ว่าพอท่านเนี่ยนะคะพูดถึงสภาวะหนึ่งนะที่เรียกว่ามีอยู่อ่ะเราสมมุตินะคะจะเรียกจุดขอไข่ว่าเป็นภูกระดึงอ่ะทางธรรมเป็นสถานที่หนึ่งท่านบอกว่าพวกเรานะคะต้องไปเนี่ยถึงภูกระดึงทางธรรมนี้ให้ได้เลยเพราะที่นี้มันสวยมากเลยไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินมันสวยมากทุกอย่างสวยงามต้องไปให้ถึงแล้วถ้าท่านเนี่ยอยู่ในลักษณะบอกให้เราต้องไปภูกระดึงทางธรรมบอกว่ามันสวยอะไรแต่อะไรแล้วท่านบอก goodbye คุณจะไปได้ไหม
ไปไม่ได้
ถ้าท่าน goodbye อ่ะไปไม่ได้ใช่ไหมนะคะแล้วคุณจะมาถามอากูก็ไม่ได้ถามซีรีก็ไม่ได้นะซีรีจะไปภูกระดึงทางธรรมที่เขาเรียกนิพพานอ่ะไหนช่วยปักหมุดให้หน่อย ปักหมุดให้ได้ไหมซีรี ไม่ได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพุทธของพระบรมศาสดาของเรานะคะ ที่ท่านสามารถเนี่ยนะคะให้อะไรให้แผนที่กับเรา ให้แผนที่กับเราแผนที่อันนั้นเนี่ยคืออะไรคะคืออริยสัจข้อที่ เหลือเหลือแค่สองกับสี่
กับสี่
ข้อที่สี่ข้อที่สี่เรียกว่าอะไรคะ มรรคหรืออริยมรรคมีองค์แปดนะคะอริยมรรคมีองค์แปดเริ่มต้นด้วยสัมมาอะไรคะ
ทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ very good very good นะคะสัมมาทิฏฐิก็คือปัญญาที่ให้เรารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคือช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจ เข้าใจไหม เป้าหมายชีวิตของมนุษย์ทุกคนคือช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจซึ่งพระพุทธเจ้าเรียกนิพพานจะเรียกว่าวิมุตติสุขก็ได้จะเรียกว่าถึงพระเจ้าก็ได้ซึ่งเป็นสัจธรรมสูงสุดภาษาจะใช้อะไรก็ได้ไม่ว่ากันแต่โดยประสบการณ์สภาวะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนี่คือปัญญาสัมมาทิฏฐิ เมื่อรู้เป้าหมายแล้วท่านก็บอกว่าเอานะทีนี้ต่อไปก็สัมมาวาจาสัมมาชีโวสัมมาอะไรแต่อะไรก็ว่าไปนะคะก็คือว่าอะไรดีๆทำไปอะไรไม่ดีอย่าทำขอให้รักษาศีลนะคะแต่ว่าการรักษาศีลเป็นคนดีอย่างเดียวจะช่วยคุณหายกลุ้มใจไหม ไม่หรอกคุณ
ไม่เลย
ยุคนี้นะยิ่งคุณเป็นคนดีมากนะคุณยิ่งจะถูกเอาเปรียบ โอ้คนนั้นเหรอ เขาเชื่ออะไรง่ายๆจะไปหลอกเขา
หลอกเขาไม่ได้
หลอกง่าย เข้าใจไหม
แน่นอน
ฉะนั้นคนที่เรียกว่าดีนะคะซื่อๆอะไรเนี่ยนะคะจะถูกหลอกง่ายโดยเฉพาะผู้หญิงเรานะผู้หญิงเราอะอยู่ในบ้านนะโหยเราต้องรักษาให้บ้านเนี่ยอยู่กันกลมๆอะไรแต่ไม่ได้หมายความว่าเราพอใจในทุกอย่างที่เราเห็นหรือเราได้ยิน แต่เรารู้ไงถ้าเราพูดออกไปบ้านแตก นะคะแต่ที่ไม่พูดเนี่ย ข้างในหัวเห็นไหมเนี่ยเป็นคนดีแล้วเป็นคนดีแล้วแต่ข้างในยังทุกข์มาก ข้างในก็ยังทุกข์มากฉะนั้นศีลอย่างเดียวไม่พอคุณ สิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมนะคะก็คือสมาธิวิปัสสนา ที่จะพาคุณน่ะไปสู่จุดหายกลุ้มใจหรือนิพพานได้อย่างถาวรฉะนั้นสามสิ่งนี้รวมกันนะคะที่จริงเนี่ยควรเรียกว่าปัญญาศีลสมาธิมากกว่าไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญาปัญญามาก่อนสัมมาทิฏฐินะคะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะก็คืออริยสัจข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่แต่ว่า ในวันนี้พรุ่งนี้นะคะดิฉันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้จะมาสอนคุณว่าจะต้องรักษาศีลไม่เกี่ยวกับดิฉัน นี่ชีวิตของคุณคุณอยากทำดีทำไป เรื่องของพระที่จะมาสอนคุณหน้าที่ของดิฉันที่มายืนตรงนี้อ่ะดิฉันจะให้ปัญญากับคุณแล้วก็ให้เรื่องสมาธิกับคุณโอเคนะนะคะนี่คือสาเหตุที่ดิฉันแต่งตัวอย่างนี้ ต้องแตก ออกแตกต่างจากพระ คือไม่มียูนิฟอร์มไม่มียูนิฟอร์ม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นตรงนี้คือความเด่นของพระพุทธเจ้าที่ให้แผนที่กับเราอย่างชัดเจนเลยว่าเราจะเดินทางจากจุดกอไก่ที่กลุ้มใจไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจได้อย่างไรนะคะแต่คุณรู้ไหมว่า คุณรู้ไหมว่า คนไทยเรานะคะซึ่งเกิดในเมืองพุทธเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นชาวพุทธพอใครมาชวนไปเนี่ยไปนั่งกรรมฐานไหมไปทำวิปัสสนาไหมหุยไม่เอาเธอดูฉันสิฉันมีลูกมีผัว ฉันจะไปทำนั่งกรรมฐานอะไรกรรมฐานเรื่องของพระ กรรมฐานเรื่องของคนแก่กรรมฐานเรื่องของคนที่สนใจจริงๆอ่ะฉันไม่ไม่เอาหรอกเธอไปเถอะใจฉันไม่นิ่งจะไปทำทำไม นะคะนี่คือความเข้าใจของคนไทยต้องบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่คิดว่าเรื่องกรรมฐานเป็นเรื่องของตัวเอง ฉะนั้นดิฉันก็เลยต้องพยายามอธิบายให้คุณรู้ว่าทำไมเราจึงต้องฝึกวิปัสสนาทำไมเราจึงต้องฝึกกรรมฐาน สติปัฏฐานกรรมฐานเหมือนกันทั้งนั้นแหละ นะคะะคุณดูให้ดีนะคะแล้วทุกสิ่งนะคะจะไม่ จะหนีไม่พ้นเนี่ยจากตัวของคุณทั้งนั้นเลย ฉะนั้นขอให้คุณดูนะคะ อ่ะสติตัวนี้นะคะเอาไปเอาไปก่อนเลยสติตัวนี้คือตัวใจของคุณ สติตัวนี้คือสีแดงๆตรงนี้ตัวใจของคุณ ฐานคือบ้าน สติอ่ะขอให้เราจะเปลี่ยนตัวตอปตักตัวนี้เป็นกอไก่นะคะขอให้คุณเนี่ยช่วยอ่านคำนี้ในลักษณะที่เป็นกอไก่อ่านว่าอะไรคะ สติปักฐานตอปตักก็เหมือนที่ที่มันปักลงไป นะคะหรืออย่างนี้ สติก็คือตัวใจฐานคือบ้านปักก็คือปักฉะนั้นถ้าแปลนะคะ เราก็จะได้ว่า พาตัวใจ พาตัวใจอ่ะสีแดงที่กำลังหลงทางกลับไปสู่บ้านที่ปลอดภัย ชัดเจนไหม เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวใจสีแดงของคุณกำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของใครคะของปัญหาชีวิตที่ใครสร้างขึ้นมาให้คะ เจอรี่สร้างขึ้นมาให้ แล้วคุณกลับบ้านได้ไหม คุณกลับบ้านไม่เป็น นี่คือสาเหตุที่คุณยังมานั่งตรงนี้ไง ช้อปปิ้งหาครูบาอาจารย์ไหนๆพาฉันกลับบ้านหน่อย กลับบ้านหน่อย แต่คุณไม่รู้อ่ะ ดิฉันก็เลยต้องใช้ภาษาง่ายๆคุณเนี่ยเข้าใจว่าทำไมคุณจึงเที่ยวแสวงหาครูบาอาจารย์ แต่ครูบาอาจารย์ส่วนส่วนมากยังคงใช้คำว่า มา มานั่งกรรมฐาน มานั่งทำวิปัสสนา แต่คุณไปเข้าใจผิด เพราะคุณไม่ได้เข้าใจอ่ะ ท่านก็ไม่ได้อธิบายให้คุณเข้าใจได้ชัดเจน ใช่ไหม <coughs> จนทำให้คนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเรื่องกรรมฐานไม่เกี่ยวกับตัวเอง แต่ที่จริงแต่ถ้าบอกว่าตัวใจของเรานะคะ หลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิต หลงทางกลับบ้านไม่เป็น สติปัฏฐานเนี่ยคือเรื่องที่พระพุทธเจ้านะคะ มาจูงมือตัวใจของเรา ปาปาตถาคตจะจูงมือของลูกกลับมาสู่บ้านที่ปลอดภัย บ้านก็คือฐานของสติ เห็นไหม ฉะนั้นสติปัฏฐานก็คือพาตัวใจกลับบ้าน พูดให้เต็มคำไปเลย พูด พูดตามเลยนะคะ พาตัวใจกลับบ้าน นะคะ บางคนยังเขินเนี่ย พาตัวกายตัวใจกลับบ้าน ไม่ไม่ไม่ พาตัวใจกลับบ้าน พูดอีกค่ะ พาตัวใจกลับบ้าน Very good. Yeah. สุดยอด สุดยอด ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ คุณดูนะ ตัวใจสีแดง ปัญหาชีวิตหรือเจอรี่ เปรียบเหมือน ไวรัส แบคทีเรีย เชื้อไวรัสแบคทีเรีย ที่กำลังเนี่ยแทะกินตัวใจของคุณจนมันพรุนเลย เจ็บปวดเนี่ยพรุนไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยโยนยาให้แผงหนึ่ง ยาแผงนี้ชื่อว่าสติปัฏฐาน เห็นไหม แต่ใครจะต้องเป็นคนกินคะ ตัวกายหรือตัวใจกิน ตัวใจกิน ฉะนั้นเราต้องฝึกให้นะ ฝึกให้ตัวใจเนี่ยกินยาแผงนี้นะคะ ยาแผงนี้เนี่ย ชื่อว่าอะไรคะ ไม่ใช่พจกบนะ เห็นใครแบบพอตจกพจกบอะไรพจกบ พจกบคือพาตัวใจกลับบ้าน โอเคนะ สั้นๆว่าพจกบ พาตัวใจกลับบ้านค่ะ ซึ่งตัวใจจะต้องกินยา ใครยังไม่เข้าใจนะคะ อ่ะ ดูตรงนี้ง่ายๆ จุดกอไก่คือจุดอะไรคะ จุดที่เรากลุ้มใจ อริยสัจข้อที่หนึ่ง พระเจ้าบอกว่าต้องไปถึงภูกระดึงทางธรรมนะ หายกลุ้มใจนะ ท่านโยนรถให้เราคันหนึ่งเลย ยศรถยี่ห้อนี้ชื่อรถยี่ห้ออะไรคะ
สติปัฏฐานสี่
หรือยี่ห้อ
พาตัวใจกลับบ้าน
เห็นไหม Say goodbye ให้กับความทุกข์เลย ฉันไปแล้วพระเจ้าให้รถฉันมาคันหนึ่งแล้ว ฉะนั้นฉันจะขับซิ่งเลยไปจุขอไข่ที่หายกลุ้มใจ แต่ใครต้องเป็นคนขับคะ ตัวใจเป็นคนขับ โอเคนะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะ สามข้อเปรียบเทียบแต่การปฏิบัติเหมือนกันหมดเลย เข้าใจแล้วนะว่าทำไมคุณจึงต้องพาตัวใจกลับบ้าน ทำไมคุณจึงต้องฝึกเรื่องสติปัฏฐาน แล้วมันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกคนไหม เกี่ยวหมดเลย ทุกคนเกี่ยวข้องหมด ไม่ใช่บอกโอ๊ยฉันมีลูกมีผัวใจฉันไม่นิ่งไงฉันไม่ต้องทำหรอกไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่ใช่เข้าใจผิดกันหมดเลย เข้าใจผิดกันหมด โอเคนะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการฝึกสติปัฏฐาน ทีนี้ดูภาคทฤษฎีเนี่ยภาพพวกนี้เนี่ยให้เข้าใจก่อน โหย จะหิว จะหิวแย่ อ่ะ โอเค ใครหิวบ้าง ไม่หิวเลย Very good เอาไม่หิวเลย เอาฟังต่อ ยังสนุกอยู่ เอาฟังต่อ ฟังต่อ วันนี้อาจารย์มีหางเครื่อง อ่ะ เราเริ่มที่ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่เรา เรา ตัวเรา นะคะ กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เก้าอี้โซฟาตัวโปรดนะคะ แต่ในหัวของเรามีใครกำลังถล่มเราคะ เจอรี่ถล่มเรานะคะ เจอรี่กำลังถล่มเรา จะเป็นภาพนี้ก็ได้ ตัวกายนะคะ คือตัวนี้ แล้วก็เรามีตัวใจ แล้วก็มีใครคะ ทั้งกองทัพที่กำลังถล่มเรานะคะ มีเจอรี่ที่กำลังถล่มเรานะคะ ฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเอาเจอรี่พวกนี้เนี่ยออกไป สติปัฏฐานคือการเนี่ยลดประชากรของเจอรี่ เพราะว่าการมีเจอรี่ทั้งกองทัพอย่างนี้เนี่ยเปรียบเหมือนกับน้ำในมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยอะไรคะ เต็มไปด้วยคลื่นลม เต็มไปด้วยคลื่นลมเนี่ยมันไม่สบาย มันขึ้นขึ้นลงลงปั่นป่วนไปหมดเลยนะคะ เราจะมาทำน้ำตรงนี้เนี่ยให้มันนิ่งเลย เราจะทำน้ำเนี่ยให้มันนิ่ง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 สงบนะคะ แล้วการนิ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ สภาวะของน้ำที่มันนิ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยใช้คำเนี่ยประโยคสามประโยค คืออ่ะช่วยอ่านค่ะ อ่านพร้อมกัน
นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นัตถิสันติปรังสุขัง
สามประโยคนี้นะคะจะเป็น keyword จะเป็น reference ประโยคอ้างอิงที่สำคัญมากที่ต้องการบอกคุณว่า ดิฉัน Supawan Green ไม่ได้มั่ว ไม่ได้เพ้อเจ้อไม่ได้ว่าเอาเอง เราอ้างอิงจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด มีใครจะเถียงไหมคะว่า ประโยคเหล่านี้ท่านไม่ได้พูดจริง เราก็ไม่รู้นะ แต่มีใครจะเถียงไหมว่าประโยคเหล่านี้ไม่ได้ออกจากพระไตรปิฎก ถึงแม้คุณไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกไม่ว่ากัน แต่ครูบาอาจารย์เนี่ยตั้งทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะคะ ดึงเอาประโยคที่สำคัญพวกนี้เนี่ยออกมาสอนพูดกันปากต่อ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 ปาก จนกระทั่งเข้าถึงหูของเรา นะคะ จนกระทั่งเราไม่สงสัยว่าท่านต้องพูดแน่นอนนะคะ เอาอย่างนี้ไปก่อน เพื่อให้คุณรู้ว่าดิฉันไม่ได้มั่ว ดิฉันไม่ได้ว่าเอง เราเอา reference มาก่อน เราข้ออ้างอิงมาก่อน คุณสังเกตนะคะ ขั้นตอนการสอนของดิฉันเนี่ยสอนอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มากเลย นะคะ คือไม่ได้ว่าเอง แล้วยิ่งเข้าสู่ภาคปฏิบัติของวิปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ ยิ่งเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งดิฉันจำเป็นนะคะ จะต้องทำเช่นนี้ เพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่มี backup นะนะคะ ข้างหลังของดิฉันเนี่ยไม่มี backup เลย ถ้าเป็นพระสอนเนี่ย backup ทั้งสถาบัน นะคะ พระเจ้าก็ backup แต่ดิฉันไม่มี backup เพราะดิฉันไม่มีเครื่องแบบ ฉะนั้นดิฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องสอนตามขั้นตอนที่เป็นวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง อ่ะโอเค สามประโยคนี้ สามประโยคนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่านิพพานก็คือความศูนย์ความว่างความเฉย อ่ะ เอานี้ก่อนนะคะ ซึ่ง สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานก็คือความสงบหรือวิมุตติสุขที่มันเป็นศูนย์ แต่ในขณะนี้เนี่ยประโยคพวกนี้ยังเป็นเพียงตัวหนังสือบนจอ ยังไม่ใช่ของจริง ฉะนั้นเราจะมาทำให้มันกลายเป็นของจริงข้างในของเรา ก็หมายความว่าเรากำลังเข้าสู่ขั้นตอนของการพิสูจน์ พิสูจน์ แต่พิสูจน์ตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่มาใช้หลอดทดลองในเครื่องอะไรกับอะไร ไหนใส่เหตุเข้าไปอ่ะเช็คเช็คเช็คแล้วฝูนจะออกมายังไงมันไม่ใช่ เข้าใจไหม เราจะต้องใช้ร่างกายนะคะ ที่ยาวาหนาคืบกว้างศอกตรงนี้เป็นหลอดทดลอง เป็นหลอดทดลอง ฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการทดลองด้วยตัวเอง เข้าใจนะ นะคะ โอเค ซึ่งจะต้องทำอย่างนี้นะคะ หมายความว่าเราจะมาหาสภาวะนิพพานที่เป็นศูนย์ นะคะ ที่มันศูนย์จากความคิดว่างจากความคิดสงบจากความคิด มันจึงเป็นวิมุตติสุขที่มันสุขที่สุด ที่มันเป็นความสงบที่มันสุขที่สุด เนี่ยคำพูดเหล่านี้เราจะเข้ามาหาของจริงข้างใน เข้ามาหาของจริงข้างในนะคะ เมื่อ เมื่อข้างในของเรานะคะ ที่เอาเจอรี่เยอะๆอะไรพวกนี้ออกไปแล้ว มันก็จะเป็นเนี่ยใจที่ประภัสสร ประภัสสรก็คือว่างโล่งๆอ่ะ ก็คือโล่งจากเจอรี่ ว่างจากเจอรี่ ศูนย์จากเจอรี่ เรียกว่าประภัสสรนะคะ เนี่ยหาช่องว่างของใจ โอเคนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำ นะคะ หมายความว่าลดประชากรเจอรี่ออกไปเพื่อที่จะเห็นเนี่ยช่องว่างของใจ เพื่อที่จะเห็นช่องว่างของใจนะ ฉะนั้นทำอย่างไรจึงจะเห็นช่องว่างของใจได้ ก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ คืออะไรคะ อ่านค่ะ
สติมาปักที่ฐาน
หรือ
ใจกลับบ้าน
พาตัวใจกลับบ้านนะ คนใหม่นี่ตามตามทันนะคะ ตามทันทุกขั้นตอนนะคะ ทุกประโยคของดิฉันนะคะ มันจะพาไปสู่เนี่ยนะคะ ข้างหน้า ฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครมาสายเนี่ยอาจจะต่อไม่ติด ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลดประชากรของเจอรี่ในหัว โดยการเอาสติมาปักที่ฐานนะคะ ลดเจอรี่ในหัวก็คือลดจำนวนความคิด ลดเสียงในหัวนะคะ ลดประชากรเจอรี่ เพื่อที่เราจะได้เห็นความเงียบความนิ่งความสงบในใจ นะคะ นี่คือไอเดียทั่วไป อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่การเอ่อการทำแล้วนะ นะคะ เอ่อ โทษนะคะ น้องช่วยช่วยเริ่มอีกคลิปหนึ่งได้ไหมคะ กดทิ้งก่อน กดสีแดงทิ้งก่อน แล้วก็